สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเปิ้ลนะคะ v แปดแปด เอส เค สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะเปิ้ลมีรถเก๋งสวยๆนะคะ มานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เป็นโฉมตัว E นะคะ คันนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าเป็นรถเข้าใหม่ด้วยนะคะ รถเพิ่งมาเองนะคะคันนี้นะเปิ้ลรีบมารีวิวให้กับพี่ๆได้ชมกันเลยนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มองหารถเก๋งสวยๆนะคะ เปิ้ลแนะนำเลยนะจ๊ะคันนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นโฉมตัว E ด้วยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะไมล์น้อยด้วยนะคะเปิ้ลเปิดดาวเริ่มต้นนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ โปรโมชั่นแบบนี้นะคะ มีไม่บ่อยเลยนะคะ ที่ v แปดแปด เอส เค ของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวเปิ้ลให้ดูราคาอีกรอบนึงนะคะอ่าอันนี้เปิ้ลซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เปิ้ลไม่ขายนะจ๊ะราคานี้นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เปิ้ลให้ดูเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เป็นลูกค้าทางเพจหรือ YouTube ของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลลดให้ทันทีเลยนะคะ จากราคาหน้าป้ายนะคะ ลดไปอีก สามหมื่น บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋าฟังไม่ผิดเลยนะคะ จาก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เปิ้ลไม่ขายนะจ๊ะคันนี้นะ เปิ้ลลดให้พี่ๆนะคะ ทางเพจหรือ YouTube นะคะ ที่เป็นลูกค้าของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลลดให้อีก สามหมื่น บาทเลยนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าราคานี้นะคะ หาไม่ได้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะคันนี้นะคะเป็นโฉมตัว E ด้วยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพามาชมด้านในกันบ้างนะจ๊ะอ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของด้านในนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แผงประตูนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นตัว E นะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะ พี่ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ขับได้สบายเลยนะคะคันนี้นะ เบาะหนังอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าคันนี้สวยมากๆเลยนะคะอ่าคันนี้นะคะก็จะมีถุงลมนิรภัยหรือว่าแอร์แบ็กด้วยนะคะพี่ๆจ๋าเป็นรถตัว E นะคะคันนี้สวยทีเดียวนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะจ๊ะเปิ้ลเปิดดาวเริ่มต้นนะคะ แค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาได้ที่เบอร์เปิ้ลเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนะคะ พี่ๆจ๋าคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ มาในโทนสีดำนะคะ เบาะยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ สาม เดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ รถคันนี้นะคะสวยมากจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เปิ้ลเลยรีบมาทำรีวิวให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะ เปิ้ลมีบริการเปิดจองออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกมาที่หน้าร้านนะคะ ชอบคันนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ จองออนไลน์กับเปิ้ลนะคะ เปิ้ลเปิดจองแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ราคาโปรไปเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เปิ้ลย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Vios ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า ราคาคันนี้นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เปิ้ลไม่ขายเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาทาง YouTube หรือทางเพจของเปิ้ลนะจ๊ะ เปิ้ลลดให้อีกเลยนะคะ สามหมื่น บาทเลยนะจ๊ะ โปรโมชั่นนี้นะคะ หมด สามสิบเอ็ด มิถุนายนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ พี่ๆจ๋ารีบเลยนะคะ หากใครที่มองหาอยู่นะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะคะ ปรึกษาปัญหาเคสก่อนได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เปิ้ลรับปรึกษาปัญหาทุกเคสเลยนะคะ ไม่ว่าพี่ๆนะคะ จะเคยไปยื่นเอกสารมาแล้วนะคะ ไปที่ไหนมาแล้วนะคะ ออกรถไม่ได้นะคะ ทักเข้ามาหาเปิ้ลเลยนะคะ เปิ้ลพร้อมช่วยทุกคันดันให้กับทุกเคสนะคะ ผ่านแน่นอนทุกเคสเลยนะคะ เปิ้ลกล้าการันตีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อยากมีรถสวยๆไว้ใช้นะคะ รีบโทรเข้ามาได้ที่เบอร์เปิ้ลเลยนะจ๊ะ ก่อนที่รถจะออกไปถึงมือพี่ๆทุกคันนะคะ เปิ้ลมีบริการนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแบตใหม่ให้ด้วยหนึ่งลูกนะจ๊ะ ล้างขัดปั่นสีให้กับพี่ๆเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ หมดกังวลเรื่องการสวมซากได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะที่ v88 ของเรานะคะ รับประกันเลยนะจ๊ะ เลขเครื่องเลขถังนะคะ ตรงตามสำเนาแน่นอนนะคะ ส่งเสร็จสามารถโอนเล่มได้ชัวร์เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆจ๋าสนใจรถคันไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ หาดาวเท่าไหร่หาผ่อนเท่าไหร่นะจ๊ะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์เปิ้ลเลยนะคะ สวัสดีค่ะ